ลาบจนฟ้อนบ่บางหนึ่ง ครับนี่มี
จนฟ้อน
มีสักแล้วนี่ เออนี่ลาบนกบักหมอนี่เด้อนี่อยู่ตั้งไรมันนี่
นกเขาบ่นกคุม
นกเขาแมวนกยาว
ลาบนกพิราบบ่
ลาบนกเขาแมว มันเป็นนกอินทรีนกพิราบนกหยัง
นกนางนวล
นกนางนวล
อืมนก
นกอินทรีนกอินทรี
อินทรีขาว
สีขาว
สแตนเลสสตีลตรานกนางนวล
เด้อ นกนางนวลนอนนะ ก็จริงมะนาวนอนนิ่ง
โอ้โชว์สุดเลยวะนกแสกวะ
เจ้า เจ้าน่ะมันนกแตดแต้
นกนั้นเออ
อืม
เจ้ารู้คักโพด
บินข้ามปลายไผ่
คักโพด
นั่นเหรอว่าแล้วว่าต้องมาลี่วะ
บินใส่นะ
โตเก่า
มันมันต้องมี
โตเก่า
ผมไปให้
ต่อเด้ มันต้องมีต่อเด้บินความไปไผแล้ว
โตเก่าเก่า
มันต้องเล่นให้จบด้วย
เนาะโอ้มาฮอดนี่แล้วแม่
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ไป ไปบ่ฮอด
มันเก่าเข้าไปแล้ว
บินความไปไผคือลงมาเลยตัวนี้
สวยบ่ได้สวยบ่ได้เอาไม้แต้ว
โอ้บ้านเขียวบ่
อุ๊ย
ไมโลสอยดูไมโล
เฮ้ย
บินความปลายไผ่แล้วว่าจบบินไปใส่อีก
คาใจเลยอะ
อือ
พี่น้องฟังสอยสาวส่ำน้อยบ่รู้จักไหมไทย
เออ
เด้
ไป
ไหมไทยอีกแล้ว
ไหมไทยมาอีกแล้ว ยากแต่น้ำไหมไทย
เออ
เอ้ยมาคักไปได้
สะเสด็จสุดเลยเว้าคักกว่านี้ไหมไทยอะ
อืม
ที่บักตาก็มักหลายเนาะไหมไทยเบิ่งคักเด้อ
มักแต่ผัวสำรองเนาะที่แกแปลงร่างมักหลาย
ตัว
เออ เออของแท้
เอ้ย
เออสำรอง
มักหลายผมเปิดฟังซุมื้อเลยตะกี้
ตดจอดตดจอด
ซุมื้อนี้บ่เป็นตาฟัง <laughs> ซุมื้อนี้ฟังบ่ได้
ตอนนี้ตามบ่ทันแล้วบ่ได้ฟังโดน
มีอย่างที่จะฟัง
ซุมื้อนี้บ่แม่นแปลงร่างได้แล้วติ
ว้าย
เป็นไมเคิล แจ็กสัน
เข็มขัดหมุน เรานะ
I need a weapon.
โอ้แต่เพลงละม่วนเด้เพลงช้าเลาตะกี้
แต่กี้เนาะ
ซุมื้อก็ม่วนอยู่เดะล่ะ
ม่วนเป็นสไตล์ของเลาเดะ โอ้เลาบ่ให้บ่เลาได้ยินคนเป็น เอฟ ซี เลาบัดนี้ ได้ยินนี่ไห้เดะ คนมัก
ไอ้
ไห้อิหยัง
เลาบัดนี้
คิดฮอด
โอ๊ยเขาบ่สนใจดอก
ไห้
ไอ้
<laughs>
ไอ้ย้อนหยังคิดฮอดจั่งใดอยู่นี่
บ่มี เอฟ ซี เนาะ
อือฮึ ใครเอาคามา
เอฟซี จะหัวเท่าบักแข้งบ่
I got supplies.
อืม
เอ้ยคูณหก ได้เรื่องคักว่าหั้นน่ะโอ้คันบ่ได้คูณหกพี่ต้นนี่
อืมมันปานนั้นเลยบ่
โอ้สเปรย์คูณหกนี่ พอได้ร้องพอได้ไห้พู้นเด้อเอิ้นขวัญเอากัน
บ่
เอาเอาอยู่ว่าดีพี่
ว่าซั้นเนาะ
I got supplies.
เฮ้ยขาอยู่ไสกองนึงอ่ะ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เฮ้ย
ครับครับ
ฝั่งนี้
ท้าบ่ได้ยิงว่ะตาม
แถว
โอ้ยอย่า
เดนี่
แถวนี้แถวนี้
ว่าตัวเองยิงโลด
Marked a location.
ลั่นจักนัดบ่ละข้าวหนึ่งเลย
บ่เที่ยว
ลั่นลั่นลั่นสอง
ขามือกี่ดี
บ่เห็นคน
ขามือกี่ดี
เอวลั่นปัด
ปล่อยเอ็มนี่เด้ข้าเอา
เออ
<laughs>
ระบ่ได้ระบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวลังมาพี่
I got supplies.
นางโกโซเพลงใครวะ
อยู่ทุ่งอ่ะ
กอสามกอสามขึ้นมาเอาเออนั่นน่ะ
นางโกโซอยู่ทุ่ง
แม่นบ่
เออ
นั่งนั่งเฮ็ดหยังอยู่ตรง
โอ้
อ้อนตอกมัดใจ
เออ
ใครแล้วนะ
โอ้บู๊
เออ
เออ
คิดได้วะ
นั่งคอซออยู่ทุ่ง
โอ้มาทางสายนี้ก่อนค้านะ
จ่า
แม่นอยู่
จ่าร้อยบอกเฮ้ยใครวะไม่ใช่ <laughs> ใครวะเออใครวะชื่ออะไรวะ
บ่แม่น เราบ่ค่อยดังหรอกนะแต่ว่า
บ่ดังดอกคนร้องน่ะ
ผมยาวบ่วะถ้าจำบ่ผิดอะ
ผมหยองหยองเงาเงา
เออ
เซอร์เซอร์แล้วซื้ออหย่างวะแต่ก่อนเราสิร้องเพลง
ผมยาวๆพี่เสดิร์ดเนี่ย
อุ้ยบ่แม่นเนาะหัวหยิก
<laughs>
<laughs> เสกโลโซ <laughs> ใครวะ
หาเจ
คำมอดไป
เสิร์ชเลยพี่
จะได้จบๆไป
ไปเสิร์ชดิตอกมัดก้า
ตอกมัดใจ
ตอกมัดเจโอ้ยปฏิว่าอะไรตอกมัดใจตอกมัดใจ
ว่าสิบ่แก้ให้กันแล้ว
เราซื้ออหย่างวะ
เสิร์ชเลยเสิร์ชเลยคาใจเนี่ยเพลงเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย search ให้
ผู้ข้างๆก็เดือดร้อนนำ
เออเดือด
เดี๋ยว
เขาวงใดก่อนเดี๋ยวก่อน
ร้อนฮอดกูซั่น
มีแต่มีแต่คนอยากเกิด
ไอ้ไอ้พวกข้าง search ให้เจนี่
บ่ต้อง
แม่นแม่น
<laughs> ให้มันคาใจอยู่ดีล่ะ
โอ้คาใจนี่มันเบิดมือเลยเด้
นอนบ่หลับนี่
ผู้ใดเล่นคะมีแต่ครบสิพี่ต้นถือปืนหนึ่งอยู่บอกหนึ่งอะ
พี่พี่คูณหก
โอเคผมเอาค้าไปเปลี่ยนกับดีพีเดี๋ยวผมถือไปให้
อ๋อโอเคแต่ดีงัวดีควายบ่มีเด้
โอ้
ฮัก
นี่
เบิดใจอื้อประมาณนี้แล้ว
ก้อยกินเลยเด้เมื่อคืนเนี่ย
นะ
พี่ผม
ถึกใจ
ผม
ฮะ
ไข่มดแดงนี่เว้นนี่
ก้อยเนื้อแล้วเมื่อคืนเนี่ยแซ่บว่าซั่นวะบ่ได้
เฮ้ย
อ้ายส่ำตอกมัดก้า
กินโดน
ดำนาแล้วเหยียบใส่ตม อิหยังวะ
ปวด
เออ
เออ
แม่นแม่น
มีคนมาเถอะ
ใครคนร้องชื่ออะไรอะ
บ่รู้สิเขาหรอก
ไผ่พงศธรต่อ
โอ้
โอ้
เห็นบ่
ขมอดขมอด
ขมอดบ่
ยายแหลมยายแหลม
ไม่ใช่
คือมาสเตอร์มาสเตอร์อื้อพ่อใหญ่เตอร์แคว
โอ้คุณหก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 
Watch out!
คุณหกอีกมาทำไม
ไปได้แล้วคูณหก
เออเพลงนี้แหละ
โอ้ลำบากฮอด
โอ้แต่ก่อนนี่ร้องแตกโคบๆเลยอย่าให้ได้เปิดได้ยินนะ
ลำบากฮอดกูเนาะคิดว่าเนาะ
เออคนข้างๆครับคือบ่ชวนมาเล่นเกมนำ
บ่เกี่ยวหยังเลยอืมบ่ได้เรียนนำบ่เกี่ยวหยังเลย
คือบ่ชวนมาเล่นเกมนำนี่เอา RAMBO ออก
หยุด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 เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน แม่นมอเตอร์ไซค์
เออเออเออใช่
แม่นอยู่บ่อยู่นี่
ไอ้แม่น
ใช่ไหม
โอ้
แต่ก่อนซ้อนมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ
ก็ว่าแม่นมอ เออแม่นมอไซค์นะดัง ดังเออแต่ก่อนซ้อนมอเตอร์ไซค์
พี่ต้นเอาตะโขบซี่วะ
ผมมีสโคปหกแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
เอาเลยเลย
แล้วเราก็ร้องเพลงนั้นนะดังหักมารักทำไมนั่น
แม่น
เดี๋ยว
เห็นบ่
บ่พี่
แม่นบ่วะ
อืม
คุ้นๆอยู่นะ
<laughs>
<laughs> เราบ่มั่นใจแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันได้ไหม
อืม อ้าผู้ใดวะ
เออ บอสนี่ข่อยหันเร็วเถอะเด้
อีหลีอะ เอา confirm แล้วพี่เพลงอ่ะ
หืม
ฮะ
confirm แล้วแม่นอีหลีท่านเพลงนั้นแหละ ดังหักอ่ะ
โอ้ครับ
วัว
เห็นบ่
แม่น
เบ้อ เอฟ ซีตัวจริงตัว
confirm แล้วมีคน search ให้แล้ว เสาขาใจแล้วเนาะเฮาเล่นเกมดีกว่า
จริง
โอ้มันได้ไกลแบ่งพูดพูดโต
รถโต้สองโต้นะ
ขี่รถไปก่อน
อืมมีรถพร้อม
เพื่อได้ เรียนไกล
โอ้เอรอบวะ
อย่าดรอปไปเอาเลยไปเอาเลย
ยา พี่พี่ไปไป
เฮ้ยคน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 
เฮ้ย
ไม่มีคน
อยู่ไกลบ่
เอ่อตรงอะไรนะ
เลยเอรอบไปจังหน่อย
ปราสาทปะ แถวปราสาทปะ
เฮ้ยตรงลงน้ำเนี่ย วิ่งอยู่นะ แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
นี่นี่นี่ก้อนหินไงก้อนหินไง
หินใหญ่บ่ ต่ำเลย
หินใหญ่ หินใหญ่เลย
ต่ำเลยเห็นหินใหญ่
เขียนยานี่กันก่อน
อยู่ทางเทิงบ่
โอ้ย
กำลังสีแดงขึ้นครับ
มันอ้อมขึ้นอยู่เหลือตรง
นี่ซื้อนี่นี่ เสื้อขาวตัวนึงเสื้อดำตัวนึง
เห็นทางหน้าเฮานี่นะ หรือว่าถ้าภูเขาสูง
แล้ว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  อยู่ตีนเขาครับมันบ่ขึ้น
ขึ้นยาก
แนมหนากูบ่อืมหาหัวหน่อย เออ
เนี่ยโดนโดนคนละเอ้า
ถือหูแล้วหูแหวงข้างนึงแล้วหูซ้ายแหวงแล้ว
เหลียวเห็นบ่นั่น
เห็นแล้วเนาะ หุ่นหกเนาะ
คน
โอ้ยมามาเขาวงเขาปั่นเขาจักหน่อย เห็นได้อยู่นั่นทั้งงานนี่
เฮ้ยครบตีเด้อครบตีเด้อมีเสียเหลืองอีกตัวนึง
อ๋อ ดีแล้ว
เขาต้องไปบ้านนั่นให้ได้เด้อ เขาถอนไปก็ได้เด้อ
เออเออเออ โอ้ยเอาขอแก่ด้วยวะ
เดี๋ยวเราจะไปชุบโอ้ยบ่มีสโมกว่ะ
ปาสโมกให้แล้ว ผมปาสโมกให้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว สมมติจากทับตวงมาแล้ว
โอเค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 
บอกแล้วที่ได้ไปปาสโมกให้ว่า
เกือบตายบ่
ยุ่งหลัง
แมงมาลองทาง วะ
มียาบ่ล่ะมีอยู่
แสดงว่ามีตีตีนั่นแหละ
มีมีครับ
นั่นนั่นกับตีนั่นอยู่บ่
เข้าวงเด้อบัดตานี้
เฮ้ย เอาไงเนาะบ้านน้องป้องไป
เข้าวงให้ได้ก่อนเข้าวงให้ได้ก่อน
เรียนพาไปเลย
เข้าบ้านนี้ให้ได้เข้าบ้านนี้ให้ได้
เดี๋ยวลูก ไปได้ที่ แมงไปไงวะ
พูนพูนบ้านพูน
ไปเลย ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว ปล่อยย่านถ้าบอกอยู่ปราสาท
หึไปทางไหนนั่น
เข้าบ้านดิเธอ
มาแล้ว
อยู่ท้ายรถอะ ต้องรีบเข้าบ้าน ฉันไม่รอดวะ
วงก็ไปหาแต่มันเว้ย
เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้สมกจะหายก่อนนะ เอ๊ะอยู่กำแพงอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ
เน็ต
มีสโมกอยู่ไหมปาให้หน่อย
เออเน็ตหลุด เน็ตบักว่ะ
มันจะวางสายไหม
อยู่ในบ้านบ่คือ
มันมีโอ้โหลงมาบ้านแล้ว
สวยอยู่บนหลังรถอะ
เดี๋ยวผมฉีกให้ชุ
อ
รอเช็คเลยรอเช็ครอเช็คข้างหน้าเลยเดี๋ยวผม
ី
อยู่แถว
อยู่ข้างหลังให้
มีมีมีอยู่หลัง
รถอะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่หลังเขาพุ่น
Marked a location.
อยู่หลังเขาพุ่น
โอเค
เห็นอยู่
วงได้เปรียบมันได้เปรียบเรานะ
เลย พี่ผมดึงเกมให้แล้วผมถือแล้ว นานรถ
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เอาเกออกผมมา บ่ได้ยิงไผได้ภาค
เจ็บหนักเจ็บหนักเขายิงมันถึกเกือบน็อกแล้วเมื่อกี้นะมันให้ปั๊มยาอยู่
ผมนี่เจ็บหนัก
มัน
เบอร์สี่
นอกเลย
อยู่เสียใดมันอยู่เสียใด
อยู่รถอยู่หน้ารถ
นี่นี่นี่อยู่
เออหลังหลัง
แถวรถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้มาให้อยู่หินนี่
รถ
Watch out!
ข้างรถนี่
อ๋อโอเคโอเค
ใช่เหรอ
ยังไงโดนระเบิดแล้ว
ไปไปบอมมันดู
บักคำแลมึงหมอบซะ
พี่เอาเลยพี่ ผมยอมตายเลือดผมไม่ยั้งเลยผมพร้อมบวกครับ
โดนระเบิดนะระวังระวังระวังนั่นแหละตรงนั้นสวย
โลก้อนหินก้อนนั้นเนาะพี่ เลย
ไปเลยกด สองตัวแล้วใกล้
แบบเด
ข่อยบอกแล้วนกแตดแต้ ไม่ใช่ว่านกแตดแต้ข่อยเลยนะ
โอ้มันมาโผล่นี่อยู่เนาะประเด็นบินความไปไปมันมาโผล่อยู่นี่แล้วเนี่ย
<laughs>